สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีบไส้หมูกับปูอัด แรก เตรียมหมูที่สับกับผักบุ้งที่สับแล้ว ใส่กระเทียมที่ตำกับรากผักชีพริกไทยลงไป จากนั้นเราก็ใส่แครอทต้นหอมซอยลงไป ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่เกลือตามไปด้วยหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลด้วยสองช้อนชา แล้วเราก็ใส่ ซีอิ๊วขาว สามช้อนชา ตามด้วย ไข่ไก่หนึ่งฟอง จากนั้นเราก็ใส่ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดี เราทำการพักเขาไว้ ยี่สิบ นาที
เราทาน้ำมัน
แล้วเราก็ มาทำการ
กับซึ้งของเราเพื่อไม่ให้ขนม
ทาน้ำมันกับซึ้งเพื่อป้องกันไม่ให้
ติด
ตัวขนมติดก้นซึ้ง
ก้น
พอครบกำหนดการ
เรามาเริ่มห่อขนมกันค่ะ
พักเขาแล้วเราก็ เอาแผ่นเกี๊ยวมาแล้วก็
เราก็ทำการ
เอาปูอัดมาบีบแยกปลายปูอัดทั้งสองข้างให้แตก
แยกแผ่น
แล้วใส่ปูอัดตรงกลางแผ่นเกี๊ยว
ปูอัด ตรงก้นแล้วเอามาใส่ตรงนี้มาใส่ตรงกลาง กึ่งกลางของแผ่น
เสร็จแล้วก็ตักหมูใส่ทับบนปูอัด แล้วเราก็เกลี่ยหมู
เราก็เอา
เกลี่ยหมูให้
มุมนี้กับมุมนี้มา
แบนๆ ต่อจากนั้นเราก็
ปิดกัน
จับมุมแผ่นเกี๊ยวสองข้างมาทบกัน
จะได้ขนม อย่างนี้
แล้วเราก็จะได้ขนมรูปร่างอย่างที่เราต้องการแบบนี้
มุมนี้กับมุมนี้ ทับกัน
Losers, losers.
กลาง เบะเบะ มุมนี้พับหามุมนี้
เราก็ห่อแบบนี้จนหมด แล้วเราก็เริ่มมาห่อแบบทรงกลมกัน
จากนั้นเราก็มาห่อ แบบนี้ ห่อแบบกลมๆ
ตักหมูเกลี่ยไปให้ทั่วแผ่นเกี๊ยว แล้วเราเอามือบีบ นิ้วจับเป็นกลีบเหมือนดอกไม้แล้วใส่ตรงกลาง
จับอย่างนี้
บีบให้เข้ากัน ส่วนด้านบนเราใช้มือหรือ ช้อนกด ด้านบนขนมให้เรียบเสมอกัน
ตั้ง
ส่วนก้นก็
ตั้งอย่างนี้ให้ตูดตั้งได้
เอามากดกับฝ่ามือให้เสมอกัน
ก็บีบบีบอย่างนี้
เราก็ทำแบบนี้เรื่อยๆจน หมด แผ่นเกี๊ยวของเรา ก่อนเอาไปนึ่งต้องพรมน้ำก่อน ทำให้ขนมนุ่มไม่แข็ง
แล้วก็ทำการนึ่ง
เราก็เตรียมตั้งหม้อซึ้ง ตั้งน้ำให้เดือด เสร็จแล้วเราก็เอาขนมเข้าไปนึ่งประมาณ สิบห้า นาที เราก็จะได้ขนมเกี๊ยวหมูปูอัด ที่สุกเหลือง
Wat leren we hieruit, dokter?
Wel, uiteraard, er is een COVID negentien-epidemie nu aan de hand.
Mm-hmm.
Dus dat er een oversterfte is, ja, dat zal ook wel.
Mm-hmm.
Nu, het zou heel interessant zijn om die cijfers te blijven volgen, niet enkel nu, maar ook in de volgende maanden, ook wanneer de epidemie gaat naar, dat er een ondersterfte